สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์นพตาอาวอารามรัตน์ป .ห้า Elephant เป็นหัวหน้าพรรค TKS ก้าวหน้า เบอร์หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนภูมิจันทร์สุข เป็นรองหัวหน้าพรรคครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรดาจันทวงศา เป็นเลขานุการพรรคค่ะ
เราจะลดปัญหาขยะในโรงเรียนค่ะ
เราจะสร้างระเบียบวินัยให้กับทุกคน ทุกคนทั้งหมดแถวตรง
เราจะส่งเสริมให้ทุกคนออกกำลังกาย
สุดท้ายนี้ อยากมีผู้นำที่ดี ให้เลือกเบอร์หนึ่ง อย่าลืมนะคะ เข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง บ๊ายบาย